ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็ยังคงอยู่ที่สวนสละที่ตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีอยู่นะคะซึ่งมีพี่ณรงค์แล้วก็พี่สมชายเนี่ยนะคะที่มาอยู่เป็นเพื่อนวันนี้แล้วก็จะมาถ่ายทอดความรู้ให้ทราบกันว่าการทำสวนสละเนี่ยในแง่มุมของการขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนต้นเนี่ยไม่ว่าจะสละหรือพืชใกล้เคียงกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามีวิธีการเหมือนกันไหมคะ
ครับ ก็ค่อนข้างคล้ายกันครับคือต้องล้มต้นแม่แล้วก็เปิดหาตาที่รากมันสานกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะไปฝังทรายไว้ก่อนแล้วพองอกงอกแล้วถึงจะมาหั่นอีกทีนึงแต่เดี๋ยวนี้เราก็ทีเดียวเสร็จเลยคือปอกเสร็จเห็นตาเสร็จหั่นใส่ถุงรองอกอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะงั้นให้พี่สมชายสาธิตให้ดู
นี่คือต้นของสละหม้อตัวผู้นะครับนี่คือการเปิดรากก่อนครับเพื่อจะหาตำแหน่งตาครับ
ค่ะ อ๋อรากมันบังอยู่เรามองไม่เห็น
ไม่เห็นครับ นี่คือตำแหน่งตาครับ
นี่คือตาครับ
คือตำแหน่งตาก็จะอยู่ใต้คานดอก นะครับ
แล้วอันนี้ก็จะมาบางทีมันก็ตาเล็กบ้างนะครับนี่ครับ
อันนี้ก็ตาเล็ก
ครับ
ขึ้นไหมคะ
มันก็มีส่วนขึ้นนี่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็ขึ้นแน่นอนเลย
ขึ้นครับขึ้น
ค่ะ
หลังจากที่เราเลาะตาเสร็จแล้วก็จะผ่าเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นต้นสละ สายพันธุ์อื่นเนี่ยไม่ใช่สละหม้อนะครับมันก็จะใหญ่ ใหญ่เราสามารถจะหั่นแบบนี้ได้ห้าชิ้นต่อหนึ่งต้นแต่ถ้าอย่างเนี้ยสามหรือสี่ก็เต็มทีแล้วครับ
ชิ้น แล้วก็ผ่าอย่างนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้านับจำนวนตาแล้วตรงนี้
ก็หนึ่งคานดอกก็หนึ่งตาสำหรับสละพันธุ์อื่นนะครับแต่ว่าสำหรับสละสุมาลีแล้วบางทีสี่ห้าคานดอกก็ไม่มีตา
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นของสุมาลีจะไม่มีตาครับ
ค่ะ
มันก็มีมันเป็นบางชิ้นบางชิ้นก็ไม่มีเลย
แต่ถ้าเป็นสละหม้อหรือสละเนินวงเนี่ยเราสามารถล้มต้นมาปุ๊บเนี่ยเรานับคานดอกปุ๊บเรารู้แล้วว่าต้นนี้มีกี่ตาหลังจากที่เราผ่าเป็นชิ้นยาวๆแล้วเราก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กคือชิ้นละหนึ่งตาอีกครั้งหนึ่งครับก็หลังจากที่เราหั่นแล้วก็จะแช่พวกน้ำยาเร่งรากนะครับ
จากตานี่กว่าเขาจะโตเป็นต้นใหม่นี่นานแค่ไหนอะ
ถ้าจะให้พร้อมปลูกก็ประมาณสามเดือนครับ
คนที่เขาจะขายต้นพันธุ์นี่ก็เหมือนว่าเขาต้องล้มต้นไปเลย
ใช่ครับส่วนมากก็จะต้องล้มต้นแล้วก็ถ้ามีต้นพันธุ์ดีที่ยังเล็กอยู่เขาก็แคะหน่อแล้วก็ไปเข้ากระโจมประมาณสามเดือนหรือสี่เดือนก็จะเอาต้นออกมาพักแล้วจะได้ปลูกได้
ค่ะนั่นคือวิธีการขยายพันธุ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเวลาต้องซื้อพันธุ์ใหม่ๆมาปลูกนี่ราคามันถึงสูง
ครับใช่ครับ
นะคะถ้าจะเอาเยอะเขาก็ต้องลบต้นกันเลยนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อมูลความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์สละค่ะ
ครับ